สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Planet Coaster นะครับ ใน part ที่ 2 นะครับ ใน part นี้ผมจะทำเครื่องเล่นอีกชนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าคนเนี่ยได้หลั่งไหลเข้ามาในสวนสนุกของเรา เพื่อจะมาเล่นเครื่องเล่นเครื่องเดียวเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาต่อคิวยาวมากเลยนะครับ ผมก็เลยจะต้องทำเป็นอีกอันนึงนะครับ อยู่ในจุดนี้ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ว่าผมจะทำอะไร ม้าหมุนไหม ทำเป็นม้าหมุนไหม หรือจะเป็นตัวนี้ดี กระเช้า อันนี้เหรอ บอลลูนเหรอ เออป่ะ เข้าท่า เข้าท่า แต่ว่าเดี๋ยวผมเอาแบบง่ายๆนะครับ จะเป็นอย่างนี้ดีกว่า มันก็จะออกเป็นม้าหมุนแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่ม้าหมุนแค่นั้นเอง มันเหมือนในอะไรนะ นั่งอะไรกระเช้าอะไรสักอย่างนี่แหละ โอเค เดี๋ยวเราทำการติดตั้งตรงนี้ดีกว่า ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราจะเอาม้าหมุนดี ม้าหมุนก็ได้นะ เนี่ยเป็นม้าหมุนดีกว่านะ เดี๋ยวตอนนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปขยับขยายข้างใน เพราะว่าเครื่องเล่นมันเยอะมากมายเหลือเกิน ประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้คนคุมอยู่ตรงประมาณนี้ แล้วก็ผมก็อาจจะยกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ผมจะทิ้งในการให้เขาเดินออกด้วย ประมาณนี้ แล้วก็ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาประมาณนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวติดตั้งประมาณนี้ไปก่อน แล้วก็ทางออกเนี่ย ทางออกผมออกตรงนี้ใช่ไหม นี่ทางเข้า ทางเข้าผมจะประมาณนี้ เพราะเขาจะได้เดินเข้าไปเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรากำหนดทางออก ทางออกอยู่ประมาณนี้นะครับ มันจะคล้ายๆตรงนั้นแหละ มันจะคล้ายๆกัน เป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่เลยเนาะ เดี๋ยวเราต้องทำเขาเรียกอะไรนะ ช่างซ่อมนี่หว่า เดี๋ยวก่อน เราขอทำอันนี้ก่อนนะครับทุกคน เราต้องกำหนดอันนี้ให้ด้วย ส่วนตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมทำเป็นสีอย่างนี้ สีส้ม โทนสีส้มเป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ดีกว่า เอาประมาณนี้ เดี๋ยวผิด เอาใหม่ ประมาณนี้เนาะ เราจะประมาณนี้ดีกว่าแล้วก็ลงมา ประมาณนี้โอเค ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สีส้มเนาะเป็นทางเข้า แล้วก็เราไม่พอแค่นี้แน่นอนเนาะ นี่เพราะว่ามันต้องตกแต่งนิดหน่อยนะเพราะว่าตรงนี้มันโล่งเกิน เราก็จะทำการตกแต่งด้วย ต้นไม้นะครับ ต้นไม้เดี๋ยว ขอเอาซุ้มก่อน ซุ้ม อันนี้หิน อ๋อนี่ดอกไม้นี่ว่าซุ้มอ่ะ นี่แหละซุ้มคือตัวนี้นะครับ เราจะทำการติดซุ้มด้วยเนาะ เพื่อให้มันสวยงามนะ แล้วก็ ตรงนั้นเป็นรูปอะไรอ๋อเป็นรูปนี้ ส่วนตรงนี้เป็นรูปหัวใจนะครับเพราะว่า ม้าหมุนเป็นเครื่องเล่นที่แบบไม่ค่อยน่ากลัวเนาะ คือแทบจะไม่น่ากลัวเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นดีอ่ะประมาณนั้น ประมาณนี้เนาะประมาณนี้โอเคแล้วก็เดี๋ยวเรา ทำการ เขาเรียกอะไร ต้นไม้ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ดอกไม้ดอกไม้ไม่ใช่ต้นไม้ ต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็น อันนี้ดีกว่า มันจะออกเป็น ชมพูชมพูม่วงๆหน่อยเนาะ ประมาณนี้นะครับ จะใส่ให้มัน เขียวเนาะ แล้วก็เราก็จะได้เปิดเครื่องเล่น ม้าหมุนของเรานะครับผม จะทำการ เปิดเครื่องเล่นม้าหมุนเป็นเครื่องเล่นเครื่องที่2แล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็เดินมาดูอยู่ โอเคประมาณนี้ ประมาณนี้พอยังโอ้45เฮ้ย45ไม่พอดิ เดี๋ยวก่อน45ไม่พอเดี๋ยวจัดเป็น ต้นไม้เพิ่มนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เขียวเราไม่เปิดแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับ อย่างน้อยๆต้องเกิน50อ่ะนะ โอเค อย่างน้อยๆต้องเกิน50จัดต้นสนไปไหมอ่ะโอ้ต้นสนต้นใหญ่มาก ต้นสน ต้นใหญ่มากเลย จะทำการใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้แล้วมันขึ้นไหม ไม่อ๋อขึ้นนิดหน่อยขึ้นนิดหน่อยโอเค ขึ้นนิดหน่อยได้อยู่นะครับแล้วก็ ตรงนี้เนาะประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้น่าจะได้แล้วล่ะ 55 55ก็ยังไม่ได้นะแต่ว่า ยังไงดีอะ2ต้นไหม โอเคประมาณนี้ โอเค ได้ยัง58เดี๋ยวผมจัดให้มันสัก50เนาะเอ้ยไม่ใช่ สัก60กันแล้วกันเนาะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ก็แล้วกันประมาณ63คือเพราะตอนนี้เครื่องเล่นเราเนี่ย แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อกี้พนักงานเราไม่พอใช่ไหม เห็นไปพักอยู่อ่ะใช่ปะ โอ้โห ไม่ได้นะพนักงานเราไม่พอนี่ไม่ได้เลยนะเนี่ยพนักงานเหนื่อยมากเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดก่อนกันแล้วกันนะครับทุกคน มาหมุนเราได้ทำการเปิดแล้วเขาบอกว่าโอ้โหเย่ ฉันมาถูกจังหวะ มาหมุนเปิดพอดีอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอันดับต่อไป เราจะต้องทำการเขาเรียกอะไร จ้างพนักงานเพิ่มนะครับ พนักงานโอ้ยเดี๋ยว เรามีเครื่องเล่นแล้วนี่เราต้องมีช่างเราด้วยตอนนี้ อันนี้คือยามนะครับ ยามสัก2เนาะ ยามเอาเฝ้าไว้ประมาณสัก2หรือ3คน เพราะว่าเครื่องเล่นเรายังน้อยอยู่นี่ส่วนมากจะเอาไว้ที่ คนอันนี้นะพลุกพล่าน แล้วก็ต่อไปพนักงานเนี่ย เยอะหน่อย ประมาณ4คนกันแล้วกัน โอเค ตอนนี้ม้าหมุนมีคนขึ้นหรือยัง เริ่มขึ้นแล้วนะครับเริ่มนั่งแล้วม้าหมุนเราเริ่มมีคนนั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราแถมไปเลย อันนี้คือช่าง เอาประมาณสัก3นะครับ แล้วก็ลืมมาเลยเนี่ยทำความสะอาดเนี่ย เรามีถังขยะเราต้องมีทำความสะอาดนะครับ เผื่อคนที่มาเนาะ เขาทิ้งขยะไม่ลงถังก็จะได้ทำการเก็บกวาดได้ง่ายเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเดี๋ยวเราจะจัดเป็นไอ้นี่มาให้เลย ต้อนรับแขกเนาะประมาณนั้น ต้อนรับแขกเลย โอเค ควีนกับ คิงเนาะอันนี้คิงอันนี้ควีนเนาะ เอา2จุดไปเลยดีกว่า อย่างละ2ไปเลย ประมาณนี้โอเค ตอนนี้ม้าหมุนเราขยับแล้วนะครับ นี่คือม้าหมุนเนาะ โอเค ประมาณนี้ คนก็หลั่งไหลเข้ามาแล้วนะครับ บวกขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ม้าหมุนเรา ตั้งไว้ที่ 3.5 เนาะ 3.5 เหรียญประมาณนี้ แต่เครื่องเล่นนี้ ค่อนข้างที่จะอันนี้หน่อยก็อาจจะเป็น 7 เหรียญนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราได้ทำการปรับราคาขึ้นมาแล้ว ตอนนี้มีกำไรแล้วนะครับทุกคน มีกำไรขึ้นมาแล้ว แต่ว่าเขาบอกว่าเครื่องเล่นมันอาจจะน้อยไป ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวอนาคตเราได้ทำให้แน่นอนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนี่ดูว่าเราได้กำไรหรือยังเนาะ โอ้โห ตรงนี้ยังติดลบอยู่นะครับทุกคน ติดลบอยู่รัวๆเลยตอนเนี้ย ตรงนี้ก็ติดลบนะ ส่วนมากเขามาเนี่ย อันนี้ยังติดลบนะครับทุกคน บอกเลยเนี่ย มีคนซื้อนะ เนี่ย มีคนซื้อแต่ว่า ค่าใช้จ่ายเนี่ย มันน่าจะเป็นการเนี่ย ร้านค้าคนนี้มากกว่านะครับ เนี่ย ตอนนี้ม้าหมุนเนี่ย ยังไม่ค่อยมีคนสนใจสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นเครื่องเล่นเบสิกเนาะ ก็คือแบบเบาๆ ก็ไม่มีคนต่อแถวเลยนะ โล่ง แต่ว่านี้เนี่ย แน่นเลย แน่นเลย บอกเลยนะ แน่นเลย แน่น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 อน แล้วก็ 100% ซะด้วย ธรรมชาติเนาะ ส่วนตรงนี้เนี่ย ยัง 63% อยู่ ผมจะทำไงดีอะ ให้มัน100 นึง เดี๋ยวทำการนี่ดีกว่า ทำการตกแต่งอีกนิดหน่อย ทำการตกแต่งตรงนี้ อีกนิดนึง อยากให้มันเขียวอะตอนเนี้ย เขียวหรือยังเอ่ย อ่ะ เขียวละ พอละ เขียวก็พอละ เราไม่เท่าไหร่ แต่ตอนนี้โอเค เริ่มเขียวเนี่ยก็มีคน เริ่มเข้าไปใช้ม้าหมุนแล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเครื่องเล่น ม้าหมุนไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ บ๊ายบาย